เอาของท่านสมาชิกนะครับ CZ 75 P01 นะครับ ตัวนี้ก็ของเช็คนะครับ เป็นตัว ถอดแบบมาจาก CZ 75C ตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวพี่มอนจะลองยิงเร็วนะครับ จะยิงแล้วยิงช้า
ยิงเร็ว
ยิงเร็วครับ พี่มอนอยากรู้ว่า โอ้โหดูระดับนี้ไม่ต้องยิงเร็วเขาแน่นอนดิเขาเป็นเต้าตำรับ โอเคครับกี่นัดครับ
6 นัด
6 นัดครับ ยิงเร็วนะครับ พี่มอนจะทดสอบดูนะครับ โอเค ดึงสไลด์ ครับ หลังจากยิง G2C มาแล้วเบื่อครับ โอเคครับ ยังเร็วไม่พอนะครับ มันช้าครับพี่ พี่ช้าครับ พี่เอามือไปทำอะไรมาก่อนหน้านี้ <laughs> มันช้าครับพี่ มันช้าครับต้องเร็วกว่านี้หน่อยนึง
ผมว่าเร็วแล้วนะ
โอเค เดี๋ยวผมจะลองเองครับ ก็เข้านะครับ แต่แสงมันไม่ค่อยเห็นนะครับ มันมาดูยากผมจะพยายามจะดูแสงนะครับ ก็จะ CZ 75 P01 นะครับปืนต้นตำรับครับ บริษัทใหญ่ เรียกว่าไม่เคยทำใครผิดหวังนะครับเป็นต้นตำรับครับเป็นของดีนะครับ โอเค เดี๋ยวปลดแม็กผมปลดให้ครับ ครับผม 75 P01 เขาก็คือตัวนี้นะครับ ตัว 75เนี่ยครับ 75C เนี่ย แปลงร่างมานะครับ ถามว่าทำไมเขาแปลงร่างมาแบบนี้ ตอนหลังเนี่ยมันมีการแข่งกินคะแนนนะครับ P01 เนี่ยออกมา 4.5 นิ้ว แต่ตัวนี้เป็นตัว 4 นิ้วนะครับ 4 นิ้ว เดิมเนี่ยตัวนี้ออกมาเพื่อเจตนาแข่งเลย เพราะว่าเขาทำคางเต็มเนี่ยจะให้ดูปืน2ตัวนะครับ ผมให้ดูปืน2ตัวเนี่ย ตัวหนึ่งเป็นคางเต็มเนี่ยเพื่อให้มีน้ำหนักเพิ่มขึ้น เจตนาให้มีน้ำหนักขึ้น ตัวปกติตัวนี้จะเป็นโครงอลลอยนะครับ น้ำหนักเบาเป็น มิเนียมอลูมิเนียม แต่ว่าตัวนี้เป็นโครงเหล็กนะครับ แล้วก็ใต้ล่างมีคางก็คือเป็นตัวนี้แหละแต่ผลิตต่อมาภายหลังเพื่อแข่งนะครับ เพื่อแข่ง เพราะว่าเวลาเรามีน้ำหนักคอนปืนได้เยอะเนี่ยปืนก็จะไม่ค่อยดิ้นนะครับ เดี๋ยวพอดีเจ้าของปืนบอกว่าปืนกินซ้ายหรือกินขวานะกินขวานะครับเดี๋ยวผมทดลองดูนะครับ ก็ตัวนี้ CZ นะไม่ต้องไปกระหน่ำครับ ของเขาแน่นอนนะครับเป็นเจ้าตำรับถูกลอกไปทั่วโลกเลย เมื่อสัก30 ปีที่แล้วเนี่ยโดนลอกไป40กว่าบริษัทตอนผมเล่นใหม่ๆ ตอนนี้มันเวลาเลยมาอีก30 ปีจากวันนั้นที่ถูกลอกไป40บริษัททั่วโลกตอนนี้ผมว่าถูกลอกไปเป็น100บริษัทแล้วครับ แต่บริษัทที่ลอกไปแบบทำไม่ได้เหมือนเจ้าของ นะครับ ขอเป้านี้ดีกว่านะครับขออนุญาต นี่ครับพอดีเป้านี้มันเกลี้ยงหน่อยผมจะลองตรงกลางนั้นทดสอบด้วยมือซ้ายนะครับทั้งสองนัดนะครับ ว่ามันเป็นยังไงระยะประมาณ 6-7 เมตรครับ เข้ากลางเลยครับปืนแม่นนะครับเดี๋ยวลองอีกทีนึงด้วยมือซ้ายนะครับ CZ 75 P01 นะครับ อยู่ที่วง9ครับต่อวง10กลับมายิงด้วยมือขวานะครับ ดูว่าปืนเขาเป็นยังไงผมมี2คนในร่างเดียวนะครับ อยู่ที่วง9นะครับ ผมมี5นัดครับผมมือกาได้ยิงไปที่3นัด เกาะกลุ่มครับ เรื่องกระบอกนี้ที่มอนยิงแล้ว นะครับ น่าจะเป็นอะไรนะ คิดเอาเองนะครับอันนี้ก็ประมาณสัก2 นิ้วกว่าๆครับ2 นิ้วครึ่งถ้ามุมนี้2 นิ้วครึ่งถ้ามุมนี้2 นิ้วนะครับเข้ากลางนะครับไม่มีปัญหาอะไรศูนย์เดี๋ยวจะลองให้สุภาพสตรียิงว่าปืนที่มีคางหนักๆเนี่ยมันจะนิ่งมันจะดีดดิ้นไหมเดี๋ยวครับโอเคตัดคลิปแค่นี้ก่อนสตรีเดี๋ยวได้ดูลูกก่อนดูลูกก่อนลูกของอะไรลูกดำนะครับ NRC 135 เกณฑ์นะครับสุภาพสตรีลองยิงนะครับปืนคางหนักๆครับ เลือกเอาจะกดค้างสไลด์ก็ได้กดตัวนี้ครับ กดครับ โอเคไปละ ตรงไหนเล็งที่ไหนที่หัวที่สะดือสะดือไหมตัวล่างเล็งง่ายหน่อยต่อเต่าที่สะดือนะ ครับผม ก็ สุภาพสตรียิงเนี่ยประมาณฝ่ามือหนึ่งเดี๋ยวผมจะกดเป้ามาครับ ปืนถือ นี่ครับก็ฝ่ามือนะครับอันนี้เป็นผู้หญิงครับก็พอป้องกันตัวครับโจรเข้าบ้านก็คิดหนักหน่อยนะครับโอเคครับประมาณนี้ครับ CZP 0 P75 P01 ครับทีนี้พี่มาก็จะลองด้วย CZ 75นะครับเป็นต้นลำดับก่อนจะออก P01 ตัวเมื่อสักครู่มานะครับจะลองว่ากระหน่ำแล้วเป็นไงแต่ CZ ไม่เคยทำใครผิดหวังครับ เขาเป็นเทพเจ้าแห่งวงการปืนครับตัวหน้าครับ โอเคไปแล้วครับ พี่มอนก็จะ ซัดด้วย
ยิงช่วง นี้ขึ้นหัวนะ
ช่วงหัวขึ้นไปเนาะครับผมช่วงคอขึ้นไป พี่มอนแจ้งอย่างนี้เดี๋ยวหาว่าเขายิงไม่แม่นเขาก็จะเคืองกระหน่ำ10 นัดนะครับ โอเคครับ หมดแล้วครับเอามาดูครับ โอเคก็ เนี่ยครับเอาเป็นโชว์ไปเนี่ยครับอยู่ประมาณในกลุ่มนะครับอยู่ครับอยู่ครับถือว่าฝ่ามือนี้อยู่ครับไม่ไปไหนครับอยู่นะครับมีจมูก2 อันนะครับ เรียบร้อยครับ CZ 75ไว้ใจได้ครับปืนต้นตำรับ โอเคครับสวัสดีครับโอเคเอาครับ น้องมดก็ไปลองCZ 75 P ครับ อ๋อที่เขาบอกยิงไม่เข้าเดี๋ยวเขายิงไป15-16 เมตร เกือบ20 เมตรนะครับมันก็แน่นอนแหละครับถ้าทำขนาดนั้น <laughs> ครับผมโอเคขอดูเป้าหน่อยครับโอ้โหเล่นนะขนาดนี้มันก็ธรรมดาครับ <laughs> ปืนแม่นครับฝรั่งแม่นมาแล้วครับโอ้โหต่อกลุ่ม นะครับ ระยะตะกี้นี้ก็มี15 เมตรบวกครับ นะก็ เกือบ15 เมตรบวกครับก็เข้าอะครับใครบอก แต่ว่าเจ้าของเขาล้อเล่นกับผมครับว่าไปเขาเคาะศูนย์มาใหม่ครับเรียบร้อยดีครับขอบคุณครับ ครับผม